สวัสดีครับ ผมเด็กชายภัครพงษ์มณิสาชั้นประถมศึกษาปีที่หกเลขที่หกครับ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องการงอกของเมล็ดถั่วเขียว จุดประสงค์ก็เพื่อหาปัจจัยการงอกของถั่วเขียวครับ อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง แก้วน้ำ สอง น้ำ สาม ทิชชู่ สี่ ถ้วยมีฝาปิด และ ห้า ถั่ว
วิธีการทดลอง หนึ่ง เทน้ำอุณหภูมิห้องลงในแก้ว และเอาเมล็ดถั่วเขียวลงไปแช่ไว้ทิ้งไว้ประมาณ สิบ ชั่วโมง หลังจากผ่านมา สิบ ชั่วโมงจะเห็นได้ว่าเมล็ดถั่วเขียวจะพองโต และเมล็ดเปลือกจะหลุดออก ขั้นตอนที่สอง นำเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงในถ้วยที่มีทิชชู่เปียก และนำทิชชู่เปียกอีกหนึ่งผืนมาทับถั่วเขียวอีกรอบ เพื่อให้ความชื้นทั่วถึง และปิดฝาไม่ให้ความชื้นออก รอประมาณ สิบ ชั่วโมง หลังจากผ่านมา สิบ ชั่วโมง จะสังเกตเห็นเมล็ดถั่วเขียวมีรากงอกออกมา ที่เห็นได้ชัดคือขนรากที่ทำหน้าที่ดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช
ดังนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยในการงอกของถั่วเขียว ขอบคุณครับ